อยู่ที่ตลาดหัวขัวพี่น้องมาแวะซื้อของอยู่ของกินยามแรงตลาดหัวขัวเบิ่งดูวา่าซิมีอาหารการกินของกินอ่าเป็นตลาดสดชิ่อนี้ยังไงบอติดตามเบิ่งน้ำกันเด้อ ngày Ngày tay khỏi lại xích sút lên tao làm bực nhai này tao đèo này tôm เดี๋ยวเลาะเมืองก่อนพี่น้องว่าซิได้อย่างเมื่อกินมือเองอันนี้มากไม่ตลาดไหรือเนาะใครเราบริข่ามาจะเถื่อไ่เนาะยออกยูแย่งละครหักบริเวเข้ามาจเถื่อตลาดไงเนาะเเลาะเบืองกอน ตอนเศร้าๆกับมีนบ่ตอนเศร้ากับอืมคือเขาไปอันเขาไปตลาดนนท์ข้ออ,อ่นมีแต่ตอนเศร้าไปไปตอนแรงที่บ่มีอออ่าอ่าปลาปลาย้อยพวกนี้ปลาย้อนแล้วก็มีปลาบูอู้ปลาบูกนนกี้เนาะอันนี้เด้อ กระโจนพอยิถ้วยเบมึงต้นอันนี้ต้องเมนสกางเงินบ่ะสะกางตัวนี้เนาะบ้วยจืดสิบ <c oughs> าปลาเขียนนี้ปลาลายหรือปลาโคุดบว่ามั้ยโลเท่าไหร่เดี๋ยวเลาะเบิ้งก่อนเด้อ อะไรพี่นี่นีป่าธรรมชาติอันนี้ป่าเลี้ยงเลี้ยงปลานิลปลานิ้นกินเรื่อยๆอย่เดี๋ยวไปเบิง่งไปเบิ่งอาหารทะเลกัน อาหารทะเลมเลีกุ้งปลาหมึกมอาหลายเหลายมั้งอเมื่อวานนี้กเมื่อวานนี้เจ็ดสิบห้าร้อยแปดสห้าโลเท่าไหร่กันอันนี้โลแสนหกอากุ้งใหญ่ ตัวนี้รุ่นตัวใหญ่เนาะตัวเขาเจ้าเห็ดอันแซ่น้ำป่ารุ่นใดตัวนั้นเนาะเท่าไหร่ตัวนั้นแซนซาวอเดี๋ยวเราเบิ่งก่อนอืมลายลายเออลายนี่ตลาดนี้เอ่อเคยเข้ามาจะเถื่อตลาดนี้หลายลายเครื่องหลายกินหลายมันเบิ่งซีนไหมอาซีน ส,สิ้นหมูสิ้นหมูสิ้นหมูโลเท่าไหร่เลยเออตัวนี้เป็นสิ้นสดสดเหมืนเนาะเป็นสดตัวนี้มีมันนะตัวมันนี่เท่าไหร่ห้าสิบห้าลดในได้ไดบ่อนี่ดลดนะ <laughs> บ่ได้ราคานี่เลยเลยเอาเอานี่โลนึง่ง เอาสิ้นหมูกันตอนนี้เวลาสี่โมงครึงสี่โมงสามสิบพี่น้องตลาดนี้ก็เจ Hence, ้าว่าขายเปิดฮอดจักโมงฮอดสิบเอ็ดโมงสาวตลาด่ตลาดเพิ่นเปิดฮอดจังโมงเจ็ดโมงแโมงแรงนี่ปิดแล้วเนาะ ปิดแปดโมงก็เลยิ่มขายน้ำสันคอป่ะเจ็ดแปดโมงก็ปิดละใส่น้องี่ใส่นอ้นองบอลเขาเจ้าขายกบเขาเจ้าขายกบอยู่เบื้องไหนเพื่อนนานนะเอาไปเห็ดอัน เห็ดคลิปกำลังดังกันปนกบนะี่ยโซ่หากบกันกบดีใส่ไหมปนกบกำลังดังเจ้ากระหัวว่าเรื่องปนกบโซอกซอกซื้อกบซื้อกบไปเห็ุปน,ปนกบมีใส่กบบ่นี้ปะ่ะ กบมันกําลังกําลังดังนะกบนะคนกบนะเนาะีคนกบ่างเีนี้กบก็เต็มเด้วสิให้เบิ่งกบเขาเจ้าว่ามีกบอย่างนี้นี่ๆอืออันนี้อันนี้กบเลี้ยงตัวเนาะโลเท่ารอืมเอาจักหน่อยนึงก็ได้เนาะบ่อาฮอโลก็ได้เนาะ เอาเครื่องโลมัังเอากบเครื่องโลพี่น้องเอาตัวสีเหลืองหรือตัวสีดำดีคึกกันปะเอกระบุงกบเอาตัวสีดำใน,นสีเหลืองแน่นแหละปเอาปุนกัน โ oh, อันนี้ปกักคอน้อยักื้อปลาซดเบอร์เป็นซีนเป็นยังมาตลาดนี้เด้อพี่นอ้องมาตลาดหัวขว่วงเออสั่งมึงด้วยพอดีป่ะพอดีเกิงโลอันนี้เตาเตาพี่น้อง <c oughs> นี่เราคัวให้พร้อมนะคัวให้รพร้อมไปเพ็ดต้มปนต้มปนกบอ๋อใหญ่เลยตัว,ตวนีวอออ้อันนี้ปลาอย่างตัวใหญ่นี่ปลาเคืองปลาเคืองเนาะปลาเคืองโอ้ปลาเคืองมีไข่อะนรอย่า ได้กบแล้วได้กบแล้วไปซอกซื้อพักกันพี่น้องมั้ซื้อพักหอมปม้อมหอมบัวซ่ามาากได้ยังเอาหอมปม้อมหอมบัวให้หนึ่หอมปม้อมหอมบัวมัดเท่าไหร่อยางได้เออเอาหอมป้อมสองหอมบัวหนึ่ง อันนี้ได้ขายหนี่ยหมักหมักขมขมหมักมะระเนาะขีสามสองขีห้าเออเอาห้าพันกันมันนั่นมุ้ยไปกินน้ำอันนี้มันขมกินนได้คนเดียวกินผู้เดียวไดว้ได้ไดกบได้สิ้นหมูแล้วก็ซอกซื้อพักแล้วล่ะซื้ออย่างอีกบันี้ซื้อมักเพชรบันานะ อามะเพ็ดนี่ใช่เออซื้อมะเพ็ดในห้าพันเอออันนี้ 5, น,นี่อันนี้อามะเพ็ดห้าพันตัดแดงๆรันมะเพ็ดในอย่างเออเอาได้ละซื้ออย่างหลายมือน,นี่ สิพาเราเบิงตลาดเบือบ้องเบื้องเขาเจ้าขายเครื่องแหง้งแล้วก็ขายเครื่องอัินของแตงไม่ย,ยังซอสยังต่างๆน้ำปูน้ำปลาแ้เทิจ้งว่เน้ะ ของแหง้งปลาแหง้งเพชรออกไปทางนี้เดีกว่าติดกระเพาะแหง้งไปไปกลับบ้านที่บันทึกแล้วกลับบ้านกอนเด้อ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những chọn luôn cả đây quăng khoảng Dù cảng đơn lơi, chọn dù đơn